รายการที่ 32 รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตนะคะที่กำลังฟังอยู่ค่ะขอทักทายคุณด้วยความฮักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะดิฉันนิตยานาหองเล็กค่ะพร้อมกับทีมงานและก็มีองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ดำรงอยู่ในเฮานะคะอยู่ท่ามกลางเฮาอยู่กับเฮาแล้วก็อยู่กับพี่น้องนำนะคะรายการคำตอบชีวิตในภาคนี้เป็นภาคแห่งคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้เชื่อในยุคกิจการที่เขาได้ดำเนินชีวิตไปตามพระคัมภีร์นะคะและเฮาเองก็ได้มีโอกาสนำพระคัมภีร์ตอนนี้มาอธิบายมาหนุนใจกันและกันเพื่อเฮาสิได้เข้าใจถึงนะคะฤทธิเดชของพระเจ้าในยุคแห่งกิจการรวมไปถึงวิธีการทำงานของพระองค์ พี่น้องคะพระคัมภีร์กิจการนะคะเป็นพระคัมภีร์ที่เฮาได้ศึกษาถึงชีวิตของผู้เชื่อในยุคแห่งกิจการนะคะว่าเขาพึ่งพาพระเจ้าจังใดและก็ฤทธิเดชของพระเจ้านั่นโดยพระวิญญาณของพระเจ้าได้สำแดงออกผ่านคนที่เชื่อในพระเจ้าจังใดเพิ่นเฮ็ดงานจังใดเพื่อเฮาสิได้ฮู้ถึงฤทธิเดชและก็ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในยุคแห่งปัจจุบันค่ะพี่น้องคะในตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่มีชื่อว่าปัญหาในกรุงเยรูซาเล็มเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเปาโลได้กลับไปเยรูซาเล็มตามที่นะคะพระเจ้าได้นำไปเปาโลได้เข้าไปในธรรมศาลาเพื่อที่จะแก้ขอความเข้าใจผิดของลูกหลานอับราฮัมที่เข้าใจว่าเปาโลสอนให้ดูถูกดูหมิ่นกฎธรรมบัญญัติเก่าแก่ของลูกหลานอับราฮัมซึ่งจริงๆบ่แม่นเปาโลก็เลยได้เข้าไปในธรรมศาลาเพื่อสำแดงว่าเราก็ยังได้เคารพปฏิบัติตามกฎของลูกหลานอับราฮัมอย่างเคร่งครัดแต่ว่านะคะลูกหลานของอับราฮัมลางส่วนก็ได้บุกเข้ามาในธรรมศาลาจับกลุ่มโตของเปาโลลากออกไปนะคะจากธรรมศาลาแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นจนเฮ็ดให้ทหารโรมันนะคะต้องเข้ามาซอยเปาโลแล้วก็พาเขาไปอยู่ในค่ายทหารอันนี้เป็นเหตุการณ์ในตอนที่แล้วนะคะ ตอนนี้เฮาสิเข้าสู่อีกตอนนึงค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเป็นตอนที่มีชื่อว่า คำพยานของเปาโลในเยรูซาเล็มเฮาไปฟังเรื่องเล่านี้นำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่ 32 คำพยานของเปาโลในเมืองเยรูซาเล็ม เอามาจากหนังสือกิจการบทที่ 21 ข้อ 37 ฮอดบทที่ 22 ข้อ 29 พอเปาโลถูกจับแล้ว ก่อนสิถูกนำโตไปขังใส่คุก เปาโลได้ถูกอนุญาตให้เว้าต่อหน้าหมู่คน ถึงว่าบรรยากาศอยู่หันสิเดือดวุ่นวายส่ำใด แต่ว่าคนก็ยังได้พากันเงียบฟังตอนเปาโลเว้า เปาโลเอ่ยปากขึ้นว่า ทั้งท่านผู้อาวุโสกับพี่น้องที่น่านับถือทั้งหลายครับ ขอให้ฟังคำอธิบายของผมแน่จักหน่อย คนหมู่นั่นพอได้ยินเปาโลเว้าภาษาที่หมู่เพิ่นใส่เว้ากัน ก็แฮ่งเงียบมิดอิ่มซิมกว่าเก่า ฝ่ายเปาโลก็เว้าขึ้นว่า โตผมก็เป็นลูกเป็นหลานของอับราฮัมคือกัน ผมได้เติบใหญ่กับฮ่ำเฮียนหนังสืออยู่ในเยรูซาเล็มนี่ละ ผมเป็นผู้ถือเรื่องธรรมเนียมกับกฎทางศาสนาของพวกเฮาอย่างเคร่งบักคัก ผมให้เกียรติพระเจ้าในสู่เรื่องสู่แนวบ่ได้ขาด ผมเป็นคือจังกับหมู่เจ้าในตอนนี้มาก่อน ผมเคยฮอดเหตุการณ์ข่มเหงคนที่ใช้ชีวิตนำทางของพระเยซูจนเขาตาย บ่จักผมได้จับแม่ย่าแม่ยิ่งกับพวกผู้ชายมาขังใส่คุกไว้ ถึงขนาดว่าผมได้เที่ยวเลาะไปเมืองอื่นๆเพื่อสิไปจับผู้เชื่อในพระเยซูมาขังใส่คุกไว้อยู่ในเยรูซาเล็มนี้ แล้วกะมันมีตอนประมาณเที่ยงนี่ล่ะ ผมก็กำลังใกล้สิฮอดเมืองนั่นแล้ว อยู่ซื่อๆก็มีแสงหงเจิดจ้ามาจากขี้ฟ้า ส่องลงมาล้อมโตของผมไว้ ผมก็ล้มลงใส่ดิน ผมก็ได้ยินเสียงถามผมว่า เปาโล เปาโล เป็นหยังเจ้าคือข่มเหงเฮา ผมก็เลยถามขึ้นไปว่า ท่านเป็นไผ เสียงนั่นก็ตอบว่า เฮาก็คือเยซูที่เจ้ากำลังข่มเหงอยู่ ผมก็ได้ถามไปอีกว่า สิให้ผมเฮ็ดอีหยัง พระเยซูบอกผมมาว่า ให้ลุกขึ้นและก็เข้าไปในเมือง อยู่หันสิมีคนมาบอกทุกอย่างทุกแนวที่เจ้าต้องเฮ็ด เพราะแสงหุงจ้านั่น มันเฮ็ดให้ผมตาบอด จนต้องใส่คนจูงมือผมเข้าไปในเมือง แล้วอยู่ในเมืองหันก็มีคนผู้เชื่อชื่อว่าอานาเนีย แล้วมายืนอยู่ข้างๆผมแล้วเว้ามาว่า อ้ายเปาโล จงแนมเห็นหุงอีก ในตอนหันผมก็แนมเห็นเล่าผู้เว้าได้ เล่าได้บอกผมบอกว่า พระเจ้าได้เลือกท่านและท่านสิไปเป็นพยานของพระองค์ บอกสุคนให้ฮู้ในสิ่งที่ท่านได้เห็นกับตาและก็ได้ยินอย่าสิทาอีหยังเลยให้ลุกขึ้นรับบัพติศมา รับการลบล้างความบาปของท่านโดยการฮ้องออกชื่อนามของพระเยซูองค์เจ้าชีวิต เปาโลเพิ่นก็ได้เว้าต่อไปว่า พอผมมาฮอดเยรูซาเล็มตอนที่อธิษฐานอยู่ก็ได้เห็นนิมิตว่าพระเยซูบอกผม ว่าให้ผมฟ้าวออกไปจากเยรูซาเล็มนี่เร็วๆเพราะคนอยู่ในเมืองนี่บ่ยอมหูยอมฟังคำพยานที่เจ้าเว้าเกี่ยวกับเฮาออกไปเถาะ เฮาสิส่งเจ้าไปไกลๆไปหาคนผู้บ่แม่นลูกแม่นหลานของอับราฮัมพุ่น ในบัดตอนนั้น คนที่ฟังเปาโลเว้ามาฮอดบ่อนนี่ ก็พากันฮ้องดังโวยวายว่า คนแบบนี้มันหนักแผ่นดินมันสมควรตาย ทางนายพันก็เลยให้เอาโตของเปาโลเข้ามาทางในสั่งให้ลงแส่ กาว่าเพื่อสิเฮ็ดให้เปาโลสารภาพความผิดที่ได้เฮ็ด ตอนที่คนได้มัดเปาโลกำลังสิเฆี่ยนตีเพิ่นเปาโลก็เว้ากับทหารที่ยืนอยู่หันว่า แบบนี้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่บ่ คือสิพากันมาเฆี่ยนตีคนที่ถือสัญชาติโรมัน พอทหารได้ยินว่าจังสันก็ฟ้าวถอยออกพอได้ยินเปาโลบอกว่าเล่าเป็นคนสัญชาติโรม ฝ่ายนายพันก็ตกใจย่าน พอก่อนหน้านี้ทั้งได้สั่งให้คนทั้งมัดและก็ลงแส่ตีเปาโล พี่น้องคะเฮาอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะตอนนี้เป็นตอนที่มีชื่อว่าคำพยานของเปาโลในกรุงเยรูซาเล็มค่ะพี่น้องคะก็อยากสิขอแบ่งปันสิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้สู่กันฟังจักสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งค่ะเป็นเรื่องคำพยานของผู้เชื่อมีพลังอำนาจ พี่น้องคะเช่นเดียวกันกับที่อานาเนียได้บอกกับเปาโลว่า พระเจ้าได้เลือกท่านและท่านสิเป็นพยานของพระองค์ที่สิบอกสู่คนในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน พี่น้องคะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับเฮาคือกัน นับตั้งแต่มื้อที่พี่น้องนะคะได้รับความรอดในพระเยซู พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นได้ยินสิ่งอัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะมาแล้ว เมื่อเฮามาเป็นลูกของพระเจ้าเฮารับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเฮาได้ออกจากความมืดมาสู่ความสว่างออกจากความตายมาสู่ชีวิตออกจากความสิ้นหวังมาสู่ความหวัง ออกจากการเป็นคนบาปกลายมาเป็นคนบริสุทธิ์ ออกจากนิสัยบาปมาเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระคริสต์ พี่น้องคะเฮามีประสบการณ์อย่างบักหลายในชีวิตนี้ที่มันเป็นคำพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระคริสต์ได้ คนในโลกนี้นะคะกำลังรอคอยที่สิได้ยินคำพยานจากพี่น้องว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นจังใดพระองค์เปลี่ยนแปลงนิสัยความคิดของเฮาใหม่เพิ่นได้ซอยกู้เฮาจากภัยอันตรายจากวิกฤตจังใดเพิ่นได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเฮาจังใดเพิ่นได้อวยพรชีวิตครอบครัวการงานการเงินสติปัญญาความสามารถจังใด เพิ่นได้ปลอบโยนเฮาให้ความโปรดปรานเฮ็ดให้เฮามีชัยชนะเหนือผีมารจังใด พระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานของเฮาจังใด พี่น้องคะสิ่งเหล่านี้พี่น้องอย่าสิเก็บเอาไว้แต่ผู้เดียวนะคะแต่ว่านี่เป็นเรื่องที่มีพลังอำนาจอย่างหลวงหลายเพราะเมื่อใดที่พี่น้องได้เว้ามันออกไปคนเหล่านั้นที่ได้ยินก็สิได้รับความหวังกำลังใจเราหูว่าในโลกนี้ยังมีพระเจ้ายังฮักเขาและก็ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือฟ้าสวรรค์และก็แผ่นดินโลกเพิ่นอยู่เหนือน้ำใดๆเพิ่นได้ทรงสามารถซอยเฮาได้อีหลี และพี่น้องที่ฟังนั่นก็สิมีโอกาสได้รับพระคุณและก็พระพรอย่างที่พี่น้องได้รับเฮานะคะเป็นหนี้คนเหล่านั้นที่เฮายังบ่ทันเว้าให้เขาได้ฟัง พี่น้องคะมื้อนี้ขอให้เฮาตั้งปฏิญาณร่วมใจกันนะคะว่าเฮาสิเป็นพยานของพระองค์เฮาสิเฮ็ดให้การทรงเลือกของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเฮาและมื้อหนึ่งนะคะเมื่อเฮาไปยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อยู่เทิงสวรรค์เฮาสิได้ยินเสียงพระเจ้าเว้ากับเฮาว่า เจ้าเฮ็ดดีหลายเจ้าเป็นทาสที่ดีและก็ซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆน้อยๆเฮาสิตั้งให้เจ้าดูแลของจำนวนบักหลาย มารวมฉลองกับเฮา จากพระคัมภีร์มัทธิวบทที่25ข้อที่23บอกไว้ค่ะ อย่างที่สองที่เฮาเรียนรู้ได้นะคะก็คือการประกาศอย่างกว้างขวางในสู่โอกาสที่เฮามี พี่น้องคะการประกาศนะคะเป็นสิทธิพิเศษเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิตของผู้เชื่อเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดได้มอบหมายให้เฮาเฮ็ด อีกเทื่อหนึ่งนะคะที่เปาโลเพิ่นได้แสดงให้เฮาเห็นว่า เฮาสามารถใช้ทุกโอกาสในการประกาศได้เสมอเพราะว่าพระเจ้าเป็นความซอยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก เพิ่นสามารถเปลี่ยนสิ่งที่บ่ดีให้กลายเป็นผลดีได้และเมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายเฮาสิมีอีหยังมาขัดขวางเฮาได้ จากเรื่องนี้นะคะขณะที่เปาโลกำลังถูกจับกุมโตและแม้ว่าเล่าเองสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเลยแถมยังเฮ็ดแต่สิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป พี่น้องค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งน่าประหลาดใจที่เปาโลนะคะกลับเห็นว่าอันนี้ละเป็นโอกาสที่สิได้ประกาศข่าวดีแห่งความรอดของพระเยซูต่อหน้าคนทั้งเมืองเพราะว่าเทื่อนี้นะคะเปาโลบ่ได้ประกาศอยู่แต่ในหม่องธรรมศาลาหรือว่าอยู่ตามกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่เปาโลกลับได้ประกาศให้กับคนทั้งเบิดเมืองเยรูซาเล็มที่อยู่หม่องหันได้มาฟังในเทื่อเดียวกัน แม้ว่าการโฮมโตกันเทื่อนี้นะคะมันสิเป็นอันตรายต่อชีวิตของเปาโลแต่กลับเป็นว่ามันเป็นโอกาสในการประกาศอย่างกว้างขวางและแม้ว่าคนเหล่านั้นนะคะจะตอบสนองด้วยคำว่ามันสมควรตายแต่เปาโลนะคะกลับกล้าหาญบ่ท้อใจบ่เจ็บแค้นบ่ตอบแทนการร้ายแต่มุ่งเฮ็ดความดี จริงๆนะคะเปาโลสามารถปิดปากเงียบก็ได้ แต่เล่ากลับได้ประกาศออกไปเพราะว่าอีหยังคะพี่น้องก็เพราะว่าความฮักที่มีต่อคนหลงหายเหล่านี้ที่เปาโลเพิ่นมี เปาโลเพิ่นมีหัวใจคือจังกับพระเจ้าคือต้องการเห็นลูกหลานของอับราฮัมนะคะกลับใจใหม่และมาเชื่อว่าพระเยซูคือลูกของพระเจ้าพระบิดาที่พวกเขาเองได้นับถือมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ พี่น้องคะ พระเยซูก็คือผู้ที่พระเจ้าได้สัญญาว่าสิมาซอยคน ทุกชนชาติให้รอด ข่าวดีนี่นะคะมันเป็นของพี่น้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้เฮามาร่วมมือร่วมใจกันประกาศข่าวดีกับคนที่เฮาฮู้จักหรือว่าบ่ฮู้จักก็ตามในสู่โอกาสที่เฮามีในทุกหนทางและในทุกรูปแบบ ยกตัวอย่างนะคะอาจสิเป็นการประกาศแบบโตต่อโต ประกาศกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าการใส่สื่อโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าชวนคนมาโบสถ์หรือว่าอธิษฐานเพื่อเขาเว้าคำพยานหรือว่าเฮ็ดสิ่งที่ดีให้กับสังคมนะคะเพื่อพระนามของพระเยซูสิได้รับการสรรเสริญอย่างยิ่งใหญ่ในชนชาติของเฮาและไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พี่น้องคะมื้อนี้สิ่งที่เฮาได้เรียนรู้นำกันก็คือ 1. คำพยานของผู้เชื่อมีพลังอำนาจ พระเจ้าเพิ่นได้เลือกเฮาให้ได้รับความรอดเพื่อสิเป็นพยานของพระองค์และให้สุคนที่ได้ยินสิมีโอกาสได้รับความรอดนำกัน และอย่างที่สองการประกาศอย่างกว้างขวางในสู่โอกาสมันเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เฮาเฮ็ดขอให้เฮานั้นได้ใส่ทุกโอกาสในการเฮ็ดให้พระเจ้าเป็นที่ฮู้จักของคนทั้งปวงนะคะ และตอนนี้ดิฉันนิตยาณห้องเล็กทีมงานของเฮาขอลาพี่น้องไปในตอนนี้แล้วก็กลับมาพ้อกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม 093-417-0405 Facebook รายการคำตอบชีวิต
จงชื่นชมยินดีเปรมปรีมิให้ใครครองบทเพลงสดุดีขอเชิญน้องพี่มาฟังกันก่อนเสียงเพลงกล่อมขับขานพระคริสต์สร้างสรรค์สุขนิรันดรมาร้องเพลงนี้ร่วมกัน นมัสการร่วมรับพระพร เสียงเพลงแห่งชีวิตองค์พระคริสต์ทรงสั่งสอ นรักธรรมปรัชญาท่านสอนมาทุกบทขั้นตอนเงินซื้อสวรรค์ไม่ได้ให้ท่านกลับใจอย่ามัวพร่ำวอนอย่าช้ารีบมาเร็วไว พระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือใครแน่นอน เสียงเพลงแห่งชีวิตองค์พระคริสต์ทรงสั่งสอนรักธรรมปรัชญาท่านสอนมาทุกบทขั้นตอนเงินซื้อสวรรค์ไม่ได้ให้ท่านกลับใจอย่ามัวพร่ำวอนอย่าช้ารีบมาเร็วไว พระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือใครแน่นอน